วันนี้จะชวนทุกคนมาดู Summer Diary ของเราค่ะว่าเราทำอะไรกันไปบ้าง วันนี้เราจะมาทำอาหารเย็นให้เพื่อนเราที่เขาจะมานอนที่บ้านค่ะ ก็จะทำเป็นราดหน้าหมูนะคะ เป็นราดหน้าโบราณ นิโกะคือชอบกินก้านของพวกคะน้ามากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกเคลในหลายๆที่นะคะ แต่เราชอบเก็บกันกระจายกระจายนะคะ มันจะได้เก็บอย่างทั่วถึงค่ะ โดยปกติแล้วเมนูนี้เราจะใช้คะน้าจีน แต่เราว่าใช้พวกเคลแทนก็ได้ค่ะ เราเรียกคุณสามีมาช่วยล้างผักนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักปลอดสาร บางทีมันก็เลยมีแมลงค่ะ วันนี้เราเลือกใช้ส่วนของสันคอหมูนะคะ เริ่มจากการใส่เบกกิ้งโซดา น้ำตาล cooking oil แล้วก็น้ำค่ะ น้ำเปล่า ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ไข่2ฟอง แล้วก็พริกไทยดำค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 30 นาทีค่ะ
Eight, honey. Don't look at me like that.
ตอนนี้เรามีใส่น้ำมันนะคะ กระเทียมแล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ
หลังจากเต้าเจี้ยวที่เราผัดเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้ว เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วพอน้ำเดือดเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ แล้วเราก็เอาถ้วยเปล่านะคะ มาใส่แป้งเท้าหรือว่าแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผสมลงไป แล้วเราก็เทใส่หม้อนะคะ หลังจากที่หมูสุกแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เราเอาเส้นใหญ่แบบแห้งนะคะ ไปแช่น้ำ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันไม่มีเส้นสดเลยค่ะ ในระหว่างที่รอเราก็มีหั่นผักรอด้วยนะคะ แล้วเราจะใส่ผักในหม้อเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะโอเวอร์คุกค่ะ
It's okay. I will put on.
I didn't.
ถึงเวลามาจัดการกับเจ้าเส้นของเราแล้วค่ะ
ไปนะคะ
เริ่มจากการใส่ซีอิ๊วดำนะคะ
ก็น้ำมัน
แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็กะกะเอานะคะ
นะคะ ก็เดี๋ยวเรา
พอกระทะร้อนแล้วเราก็เอาเส้นไปใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าตามลงไป ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นจะสุกนะคะ
ให้มันแบบว่ามีความไหม้กระทะนิดนึงนะคะ จะได้อร่อย
พอเส้นสุกแล้วเราก็มาเสิร์ฟกับน้ำราดหน้าของเรากันค่ะ ถึงเวลาทานแล้วค่ะ เราก็มาอธิบายให้เพื่อนเราฟังนะคะว่าแบบเราสามารถใส่เครื่องปรุงได้ตามใจตัวเองเลยค่ะ พอทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกมานั่งข้างนอกกันค่ะ มา enjoy summer night
Look pretty inside the
Very cute.
พระอาทิตย์ตกคือสวยมากๆเลยค่ะ แล้วแบบอยู่ในสวนมันชิลๆช่วงปลายซัมเมอร์จนถึง Mid Autumn เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่จะเข้าป่าไปหาเห็ด รอบนี้เราก็มากับเพื่อนเรานะคะที่ชื่อเอโคเป็นรอบที่2แล้วที่เรามาหาเห็ดด้วยกันค่ะ
Look, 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 Echo. You found one?
เราว่าการเข้าป่ามาหาเห็ดเป็นอะไรที่สนุกมากกว่ามากๆเลยนะคะ
Nice.
เวลาที่เรามีเพื่อนมาด้วย
Oh wow.
Wow.
Oh wow, he's good.
Nice. I also found one.
รอบนี้เราเน้นหาเห็ดผึ้งหวานนะคะ หรือว่าไคโยฮันค่ะ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือเพนนีบันนะคะ
Perfect, my friend. You should have taken a picture here.
เราว่าเห็ดผึ้งหวานเป็นเห็ดที่สวยมากๆเลยค่ะ
You did. No.
บางครั้งนะคะ เราก็จะเจอแมลงในเห็ดบ้างค่ะ เราก็สามารถตัดออกได้นะคะ และบางครั้งนะคะ เห็ดก็จะไปซ่อนตัวอยู่ตามใบไม้ค่ะ เห็ดแต่ละชนิดเขาก็จะมีเวลาขึ้นของเขานะคะ แต่ก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง เช่น ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิค่ะ แต่วันนั้นเราว่าโชคดีมากเราเก็บได้เยอะเลย บางครั้งเราก็จะเจอเห็ดที่ค่อนข้างแก่เกินไปนะคะ เราก็จะทิ้งเขาเอาไว้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้เป็นเชื้อเห็ดสำหรับปีหน้าค่ะ จริงๆ เห็ดที่เราสามารถเก็บได้มีหลายชนิดมากๆเลยนะคะ เช่นเห็ดแคนเทรล เบบูเลต หรือว่าเห็ดเกาลัดค่ะ เราหวังว่าปีนี้เราจะได้พาทุกคนไปเก็บเห็ดชนิดอื่นๆด้วยกันกับเรานะคะ
But another one look.
ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ อันนี้คือเห็ดที่เรา เก็บได้ในวันนี้นะคะ
This is what we got today.
เราทำเป็นผัดกะเพราเห็ดใส่หมูกรอบค่ะ เรากับเพื่อนทานกันเกลี้ยงเลยค่ะ
Asparagus.
And next year they will be.
ด้วยความที่เรามีเพื่อนมานอนที่บ้านในช่วงที่มีผักต่างๆให้เก็บเยอะเลยค่ะ
Nika?
เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะคะ ถ้าเรามาเก็บผักด้วยกัน
I had this
เริ่มจากการมาเก็บฟักทองสปาเกตตี้นะคะ เราว่าฟักทองสปาเกตตี้เป็นอะไรที่หาซื้อได้ยาก เราก็เลยอยากที่จะปลูกเขานะคะ
Wow, this one is huge.
ส่วนอันนี้เป็นซูกินี่นะคะ เราชอบปลูกพวกซูกินี่นะคะ เพราะว่ามันอร่อยเวลาที่เราเอามาใส่ในพวกแกงเขียวหวาน แกงแดงอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วเราก็ปลูกโคราบีนะคะ เอาไว้ใช้แทนมะละกอในส้มตำค่ะ อย่างอันนี้เป็นถั่วฝักยาวสี ม่วงนะคะ
You want me to cook them?
เราว่าการปลูกผักสีสันแปลก
Oh, you have tomatoes here too.
ตาเป็นอะไรที่สนุกดีนะคะ
It's just one big mix of everything.
Harvest this and we can try it together.
Do we know how to cook it?
Boil and
Boil and something with some lemon.
that's all.
I'm not sure.
I don't know.
I never tried it before.
แล้วเราก็พาเพื่อนไปทัวร์นะคะ ว่าปีนี้เราปลูกผักอะไรในสวนผักเราบ้าง เพื่อนเราเขาก็ปลูกผักสวนครัวในสวนหลังบ้านเขาเหมือนกันนะคะ เราก็เลยคุยกันสนุกเลยค่ะ
Let me see if it's in the
It's so pretty.
And now I'm in.
ถัดมาเราก็จะมาขุดมันฝรั่งกันค่ะ
Then you just empty it into, or?
เราชอบปลูกมันฝรั่งในถุงปลูกนะคะ เพราะว่าเราว่ามันจัดการง่ายดีค่ะ
I don't know if that works.
Wow, that's so much potato. Put it on.
การขุดหามันฝรั่งเหมือนเป็นการล่าขุมทรัพย์เล็กๆเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องขุดลงไปนะคะ เพื่อที่จะหาเขาเจอ เราแพลนว่าจะเอามันฝรั่งไปใช้วันถัดไปนะคะ สำหรับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ ส่วนตัวเรามองว่าการขุดหามันฝรั่งเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยนะคะ
This is so wet. Like, I'm sure they're there. Just I gotta go deep.
Wow. Wow.
I don't peel them. I just wash them.
Like
อันนี้คือมันฝรั่งที่เราได้มาจากถุงปลูกหนึ่งถุงนะคะ ย้ายไปส่วนอื่นของสวนกันค่ะ
Now that one.
ทุกคนพอจะเดากันได้ไหมคะว่าเรากำลังจะมาเก็บอะไร
That one? I <laughs> don't even know if I can pull it out.
นั่นคือแครอทนั่นเอง
Wow.
Oh, it broke!
Oh, you broke it.
Yep. You have it?
Nice.
เราว่าภาพรวมการเก็บผักอย่างเช่นแครอทหรือว่ามันฝรั่งเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักที่อยู่ใต้ดินค่ะ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเล็กหรือว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีนะคะ เราว่าด้วยเหตุผลนี้เราก็เลยชอบปลูกผักพวกนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะราคาถูกในตลาด แต่ว่ามันสนุกมากๆเลยค่ะที่จะปลูก
Like I always grew up with. How many do we need? Oh, I can't even do it.
สควอชอันนี้ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ
There you go. It's so
เราก็ให้นิโกะตรวจ QC เล็กน้อยนะคะ
Want me to collect all the red ones?
แล้วอย่างสุดท้ายที่เราจะมาเก็บด้วยกันวันนี้ก็คือมะเขือ
Yeah.
เทศค่ะ
Oh, this one instead.
และนี่ก็คือผักที่เราเก็บในวันนี้กันนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยค่ะ
Got another. That's a nice little green one.
ขอบคุณที่มาใช้เวลาด้วยกันกับเราในวันนี้นะคะ